โอเค
เรามาพยายามขัดจิตดวงนี้นะสะอาดจากอารมณ์ต่างๆที่มันเคยยึดเคยถือมาแต่อดีตล่วงแล้วมา
เอาใส่ที่ใส่ถูกป่ะใส่ได้ป่ะ เหลือหยิบยังไม่ได้เลยอะเอามาใส่หนูเนี่ยใส่พริก
มันสะสมเอาไว้ในจิตนี้
เล่นอีกอะเอามาใส่พริก
ก็ไม่มีอะไรหรอก รูปเสียงกลิ่น
เอามาใส่เลยด้วย
รสเครื่องสัมผัส
หนึ่ง
อันที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆนี่แหละ
สอง เอามาใส่พริก
มันชอบใจเรา
เก่งมากอีกเอาอีก
อันดวงจิตดวงนี้นะ
เก่งมาก
มันหลง รักหลงชอบมานักเป็นอเนกชาติ
อีกอันหนึ่ง เก่งมาสาธุด้วยสาธุพริกด้วย
นับได้ล่วงกล่าว
ครับนั่งพูดดีๆนั่งลงนะนั่งลง
ที่ล่วงแล้วมา
นั่งลงพูดดีๆยืนไม่ได้
บัดนี้
นั่งลง
พระพุทธเจ้าความมาเกิดขึ้นในโลกแล้ว
นั่งไม่สวยแต่คุกเข่า คุกเข่าคุกเข่าคุกเข่าเหมือนเนนน่ะ
พระองค์แสวงหาทางชำระพระฤทัยของพระองค์
สาธุ นำมากราบอาจารย์เนี่ยจะไปกินข้าว
ให้ผ่องใสสะอาดปราศจากอารมณ์ต่าง
อ้าว อ่านกอไก่อาจารย์
โอคานด้วย
ๆและจึงได้ชูปัญญาอันประเสริฐบังเกิดขึ้นในพระทัยของพระองค์
กราบ พุทโธ อาบกราบก่อนครับ โอ้
สามารถตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณได้
สาธุ
นี่ก็เพราะพระองค์เพียรพยายามชำระดวงจิตที่เศร้าหมองด้วย
เอานั่งสมาธิดีๆเลย พนมมือด้วย
อารมณ์ต่างๆดังกล่าวมานั้น ให้ระงับดับไปแล้วพระทัยของพระองค์ก็ผ่องใสขึ้นมา
กอ ขอ
แม้
นี่
เราผู้เป็นสาวกของพระองค์ก็เช่นเดียวกันนั่นแหละ
ขวดที่ไหนเล่า นี่อะไร
ให้เข้าใจเพราะว่าจิตใจนี่อันเดียวกันความรู้สึกนึกคิดอันเดียวกัน
ไข่ ใน ขอ
กิเลสก็ตัวเดียวกันความอยากปรารถนาก็อันเดียวกัน
ไข่ ขอ ไข่ ใน ขอ
เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของเรา
ของ คอ
ที่จะต้องเพียรพยายาม
นี่เลยคนมีเขาด้วย
ชำระจิตดวงนี้ให้มันสะอาด
นี่ตัวอะไรล่ะ
ไปเรื่อยๆแต่
ตัวอะไร ฮะ
การชำระจิตให้สะอาดนี่มันมีอยู่สองขั้นตอน
ฮะ ควายเนี่ยไม่รู้จะควายเหรอ
ขั้นแรกให้เราชำระให้สะอาดด้วยสมาธิ
คอ นี่ตัวคนหรือควายเนี่ย
หรือว่าถ้าอย่างเราหนึ่งก็สามขั้นตอน
ฮะ